สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยก็มาพบพ้อพี่น้องคือเก่านะครับ พอดีหมอรวยก็มีแนวทางความฝันของหมอรวยเองนะครับ ในงวดวันที่นะครับ 16 ธันวา 2567 เด้อนะครับ เป็นฝันแรกของหมอรวยนะครับ ฝันแล้วล่ะพี่น้อง ฝันแต่มื้อเลขออกพุ่นละครับ เลขออกแล้วก็มาฝันนะครับ ฝันจำได้อยู่เนาะ ถือว่าจำได้ดีนะครับ ก็ว่าจะเล่าแล้วพี่น้องก็เลยบ่ได้เล่า คาแต่อันไปหาคลิปไปพี่น้องนะครับ หาคลิปให้ทางเอฟซีเฮานี่แหละนะครับ ไปถ่ายผู้นั้นถ่ายผู้นี้ก็เลยบ่มีเวลาลงคลิปของนะครับ งวดก่อนหมอรวยก็ให้นะครับ ก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะนะครับ แต่ว่าเผอิญนะครับ หมอรวยบ่ได้ตัดให้นะครับ ย้อนว่า ที่แรกก็ตีแต่ 394 นะครับ ก็เลยว่า เออ เฮาตีตัวเดียว หามันออกตัวอื่นนำ ก็เลยว่าพาเพิ่นก็เป็นหน้าซีดๆ ก็เลยตี 0 ใส่นะครับ ก็เอา 8 ใส่นำแน่นะครับ ก็บ่ได้จับให้แม่น ตัดสินใจเอาแต่ 394 ก็สิแม่นเข้าเต็มๆ เนาะครับเนาะ หมอรวยเลยบ่ได้ตัด 43 ให้นะครับ ก็ถือว่าเข้าเนาะนะคลิปของหมอรวยนะครับ ปกติก็มั่นใจว่า 394 แล้วพี่น้องนะครับ แปลกอยู่ ไปตรงกับเลขน้าเมา น้าเมาเลย 943 ของก็ลืมเบิ่งนะครับ ลืมสังเกตว่า เอ้า เลขหมอรวยกับเลขน้าเมาคือตรงกันนะครับ งวดนี้ก็ได้ฝันแล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยมาเล่าสู่ฟังนะครับ ฝันว่านะครับ คล้ายฝันว่าหมอรวยนอนอยู่เทิงเฮือนนะครับ บ้านหมอรวยนี่แหละนอนนะครับ แต่ว่าเทิงบ้านนี่มี แกข่าวมีโต๊ะนะ โต๊ะม้าหินอ่อนยาวๆเนี่ยนะครับ นั่งอยู่นะครับ บ่รู้เมียเก่ามาแต่ไสนะครับเนาะ เมียเก่ามาพร้อมญาติเด้อนะครับ ญาติเขาเจ้าล่ะ บ่แม่นญาติหมอรวยเด้อนะครับ มาบักหลายคนเลยนะครับ มาฮอดก็เอาลูกมานำนะครับ ก็คือน้องมวยนะครับ น้องมวย ลูกสาวหมอรวยเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ขึ้น ม.5 แล้วนะครับ แต่ว่าในฝันเนี่ยเพิ่นเป็นเด็กน้อยนะครับ ประมาณ 1 ขวบหรือ 2 ขวบ เอ้อย่างได้นะพี่น้องนะ กำลังย่างได้นะครับ ย่างเป็นแล้วนะครับ ก็บ่ถึงว่ากับ ป.1 ป.2 นะครับ ก็สิประมาณจักกำลังหัดย่างเลยพี่น้อง ย่างกำลังเป็นนี่แหละนะครับ ในฝันนี่ย่างมายืนอยู่หัวโต๊ะหมอรวยนะครับ เอ้า ก็เลยเห็นลูกสาวนะครับ ลูกสาวหิวนมนะครับ ก็เลยนอนนะครับ นอนลงกินนมเนาะนะครับ แต่ในฝันนี่ก็คนรู้สึกว่าปากับเมียแล้วนะครับ เป็นหยังคือมานะ มาแล้วเอาลูกน้อยมานำนะครับ ก็เลยตื่นนะครับ ตื่นจากความฝันนะครับ ฝันบ่หลายพี่น้อง ฝันน้อยๆ ฝันเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าหมอรวยฝันเห็นเมียยามใดมักจะออกเป็นเลข 5 นะครับ บางทีก็เป็น 4 อยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่เป็น 5 นะครับ ก็เลยมาตีว่า เอ๊ะ บ่แม่นเมียเก่าเลขเก่าบ่ ก็เลย แต่ว่าบ่คิดว่าจะเป็นเลขเก่าดอกพี่น้องเนาะ ในใจของนะว่านะครับ ก็เลยคิดว่า เมียเก่านี่เป็น 5 นะครับ ลูกสาวน่าจะเป็น 1 เนาะ เพราะให้นอนกินนมอยู่ คือจะเป็นเด็กน้อยอยู่นะครับ ในความคิดนะครับ ก็เลยตีนมนี่เป็น 1 นำนะครับ ก็เป็น 511 การพลาดก็คือ 411 นะครับ อันนี้ความฝันหมอรวยเนาะนะครับ เสียดายอยู่นะครับ บ่ได้ลงให้มื้อวานเนี่ย ให้ลงก่อนก็เข้าน้อยเนาะ วานนี่น้อย 511 เสียดายอยู่ โอ้ย สนุก ถ้าแม่นเราไวกว่านี้ก็สิพี่น้องได้หมานนำอยู่เนาะ ให้ผู้อยากมักฮานอยนะครับ เลขหมอรวยส่วนใหญ่ก็มักออกเพื่อนบ้านนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ให้สังเกตดีๆ เลขหมอรวยนี่ เข้า ธ.ก.ส. เข้าออมสินนะครับ เข้าธนาคารดีนะครับ 98 ก็ไปออก รู้สึกว่าจะไปออกออมสินนะครับนะ 94 394 ก็ไปออกลาวก่อนรัฐบาลไทยออกมื้อหนึ่งนะครับ มื้อสุดท้ายหมอรวยก็เล่นรัฐบาลไทยหนัก 94 เลยพี่น้อง 43 บ่ได้ตัดนะครับ เสียดายนะครับ ก็เป็นแนวทางของหมอรวยในงวดนี้เด้อนะครับ เดี๋ยวก็เขียนให้นะครับ หมอรวยเนี่ยมัก 511 นะครับ ให้ตีเด้อนะครับ 511 411 นะครับ แต่ว่าตัดเล่นหมอรวยก็เล่น 51 นะครับ 41 นะครับ แล้วก็ 11 นะครับ บางทีหมอ เอฟซีก็ว่าอยู่ หมอรวยคือมักตัดเลขหลายตัวแท้นะครับ จังซี่ล่ะพี่น้อง 394 ว่าตัด 43 จังซี่ล่ะครับ มันก็บ่เข้าจังซี่ล่ะ ให้ได้ตัด ผู้มักเพิ่นก็ได้ซื้อนะครับ บางทีเฮาบ่ตัดซะเลยก็บ่ดีนะครับ ก็ตัดบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพยายามเฮ็ดคลิปให้ตัวเลขน้อยลงนะครับ จะพยายามเลยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามให้นะครับ แต่ว่าบางทีมันก็ต้องตัดเนาะ ให้บ่ตัดจัง 93 จัง 394 นี่บ่ตัดเห็นบ่ครับ มันก็ออก 43 นะครับ ก็เป็นหน้าที่เสียดายเนาะ หากพี่น้องเห็น 43 หมอรวยลงไปก็อาจจะมักนำ ก็อาจจะมีผู้ซื้อก็ได้นะครับ ก็เลยบางทีก็ต้องขออนุญาตตัดนำนะครับ นี่นะพี่น้อง หมอรวยก็ตีฝันแรกนะครับ โอ้ เดี๋ยวๆ นะครับ เขียนฝันแรกก่อน เพื่อว่าพี่น้องจะได้เอาไว้ซื้อเนาะ เพราะว่าเลขหมอรวยฝันแรกเนี่ยมักเข้าเพื่อนบ้านเนอะนะครับ ให้บ่ออกมื้อนี้นะครับ ก็ไปออกพุ้นละ ใกล้รัฐบาลไทยออกพุ้นแล้วนะครับ หวยทางฝั่งลาวนะครับ ก็มักออกอยู่ หมอรวยก็ตีให้ 511 นะครับ 411 นะครับ ก็ตัด 5114 บ่ 5114 แล้วก็ 11 เด้อนะครับ ก็เป็นแนวทางฝันแรกของหมอรวยในงวดนี้เด้อนะครับ ตามนี้พี่น้องนะครับ มักกะซื้อนะครับ พี่น้องเด้อนะครับ ฝันแรกหมอรวยนี่มักจะมีโชคอยู่เด้อนะครับ ให้บ่ไปทางฝั่งลาวแน่นะครับ ก็ไปทางพี้ละ ฮานอยก็มีอยู่นะครับ ก็ออกตามหลัง ตามได้สองสามงวดนะครับ นะครับ ตามได้อยู่เด้นะครับ เลขมักออกอยู่ แต่ว่าเป็นหยังนะครับ นำใดก็คือไปออกแต่อันธนาคารเนี่ยนะครับ ให้ผู้ใดมักเลขหมอรวยก็ลองเอาไปซื้อธนาคารนะครับ ก่อน พร้อมกับหวยใหญ่รัฐบาลไทยเฮานี่แหละนะครับ ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวก็สิตามให้เด้อนะครับ สำหรับหลายๆท่านหลายๆอาจารย์นะครับ แม่เขียวน้อยก็น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ แม่เขียวน้อยนะครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นตายนะครับ เห็นเจ้าของตายนอนในโลงนะครับ เห็นแต่วิญญาณของมาเบิ่งเลขของ แม่ท้วงว่า 8 แม่ท้วงว่า 852 นะครับ เพิ่นก็ว่า 52 แต่ตายอยู่บ้านของนะ บ้านเลขที่ 244 หมู่ 3 นะครับ หมอรวยก็บ่ได้ตัด 43 ให้นะครับ ว่ามันหลายตัวแล้วนะครับ ก็เลยบ่ตัด แต่ว่าซั่นก็สิเข้าเนาะ ของแม่เขียวน้อยนะครับ คนพิเศษก็ให้คือกันนะครับ คนพิเศษให้ 943 ตรงตัวของหมอรวยอีก <laughs> นะครับ โอ้ยนะ แต่ว่ามันเลขออก 843 นะครับ ของคนพิเศษเนี่ย โอ้ น่าเสียดายนะครับ เดี๋ยวผู้ใดฝันแม่นหมอรวยพยายามหาให้เด้อพี่น้องนะครับ ก็ติดตามถามข่าวไปนำหาให้นะครับ ช่วงหั้นก็ติดงานแน่นะครับ ติดเป็นงานบุญกฐินนะครับ ซอยครูบาอาจารย์ แล้วก็เกี่ยวข้าวก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามหาคนฝันแม่นๆนะครับ ทำงานแล้วนะครับ ก็พยายามหาคลิปดีๆ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องหมอรวยให้กำลังใจเด้อนะครับ หมอรวยฝันดีนะครับ ก็สิเอามาแบ่งปัน แต่ฝันแล้วเด้อพี่น้องนะครับ ฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่นะครับ ฝันดีคักอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเล่าภาค 2 เด้อนะครับ งวดนี้ก็ฝันดีคักคือกันอีกนะครับ ก็ถือว่าฝันคักอยู่ หรือฮอดมื้ออื่นคือสิลืมซะบุ <laughs> แต่บ่แน่นะครับ เดี๋ยวสิลอง บ่แน่อาจสิเล่ามื้ออื่นนะพี่น้องเนาะ บ่อยากให้หลายมื้อ หลายมื้อมันมักลืมนะครับ หมอรวยก็ลืมไวจักหน่อยนะครับ เป็นคนนั้นคิดหลายนะครับ เพราะว่าเฮ็ดงานหลายอย่างนะ เทิงนวด เทิงนวดแผนไทยนะครับ เทิงเฮ็ดคลิปเนาะ แล้วก็ไหนจะพ่อนะครับ ไหนจะลูกนะครับ ไหนจะแล่นหั้นแล่นนี่นะครับเนาะ ก็เลยปัญหา อยากเป็นคนลืมไวจักหน่อย เพราะว่างานหลายนะครับ ค่อนข้างทำงานหลายอย่างนะครับ เพราะว่าเป็นผู้นำครอบครัวนะครับ พ่อก็อยู่นำนะครับ อายุก็ 86 ปีแล้วนะครับ ผมมีลูกชายลูกสาวนะครับ สองคนนะครับ แม่ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แม่บัว มักจะมาให้โชคตลอดละแม่บัว ลืมพี่น้อง งวดก่อนฝันเห็นบ้านคักๆนะ ขอตามนะ เลขตามนะครับ เลขบ้านเด้อนะครับ เพราะว่าฝันเห็นบ้านนำเนาะ ตามเลขนะครับ 102 ยังขอฝากไว้ให้เขาเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ 102 ฝากไว้ดอก เพราะว่าอัน เพราะว่าฝันคักๆ นะครับ งวดก่อนนะ ฝันเห็นบ้านเนาะ คิดถึงแม่บัวก็เลยคิดถึงเลขเก่านะครับ 102 หมู่ 3 นะครับ ก็บ่หลายดอก เอานะครับ สรุปนะครับ ว่างวดนี้นะครับ หมอรวยฝันแล้วนะครับ ฝันเห็นนะครับ เห็นภรรยาเก่านะครับ มากับญาติฝั่งทางภรรยานี่แหละนะครับ ภรรยาเก่านี่แหละ มาบักหลายนะครับ มาหาหมอรวยเทิงเฮียนนะครับ แล้วก็พาลูกสาวมานำนะครับ ลูกสาวกับน้องหมวยนะครับ อายุช่วงนั้นประมาณหัดย่างนะครับ กำลังหัดเดินเด้อนะครับ แล้วก็มาแอ่วหิวนม ก็เลยเอานมให้กิน นอนกินนมนะครับ ก็เลยฝันแบบนั้นแหละพี่น้อง ประมาณนั้นนะครับ ฝันเห็นเมียเก่านะครับ เอาลูกน้อยมานำ ก็เลยตีว่า 511 นะครับ คือเมียเก่านี่มักจะเป็น 5 ตามที่หมอรวยฝันมานะครับ ลูกสาวก็สิตีเป็น 1 ก็ได้ 4 ก็ได้นะครับ แล้วก็ว่านมผมก็เลยตีเป็น 1 นำนะครับ ก็เลยตี 511 411 ก็ตัดให้ 51 41 แล้วก็ 11 เด้อนะครับ สำหรับแนวทางของหมอรวยเองในงวดนี้นะครับ แล้วก็ฝากเลขตามนะพี่น้อง 102 นะครับ บ้านเลขที่หมอรวย เพราะฝันนี่ก็ฝันเกี่ยวกับบ้านนำ เพราะว่าเทิงบ้านนะครับ ก็เลยบ่อยากถิ่มเลขบ้าน บ้านเลขที่ 102 นะครับ ให้มักก็สิมัก 02 20 นี่แหละนะครับ ในงวดนี้ เอาฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ติดตามช่องหมอรวยให้กำลังใจกันนะครับ พยายามหาคลิปดีมาฝากมาต้อนคือเก่านะครับ สวัสดีครับ เฮงๆ ปังๆ กันเด้อนะครับ